สวัสดีครับนักเรียน i อ4ที่นารักทุกคนนะครับพบกันอีกเช่นเคยกับครูกริชเนติประวัตินะครับอย่าเพิ่งเบื่อซะก่อนลนะ่ะพบกันนะครับเช่นเคยในช่วงดนตรีเมโลดี้นะครับก็จากภาคเรียนที่แล้วบางหาบางเพลงครูเข้าใจ นะครับบางทีให้เพลงค่อนข้างยากนะครับอันนี้มาภาคเรียนที่สองน,นี้ก็เอาสบาย,ยเดี๋ยวพยายามจะหาเพลงที่พอๆนะครับกลบเรเ็นเนพยายาณมากเข้าใจครับบางทีเวลามันน้อยนะครับเวลาเรียนจริงๆแล้วถ้าเป็นในชั่วโมงใช่ไหมครับเราก็ฝึกครูจะให้ฝึกเนี่ยซ้ำๆเพลงไหนยาวๆยากๆ ฝึกดนตรีนี่เป็นทักษะครฝึกเป่าว่าพมนให้คล่องตัวบางทีเวลามันน้อยบางคนก็พอต่อได้นะครับแต่มันยังไม่คล่องจังหวะอะไรโน้ตยังติดติดนิดนหน่อยค่กูว่โอเคถือว่าตอนนี้เราเรียนออนไลน์ก็เวลามันกระชั้นนะครับอันนี้มาภาคเรียนที่สองน,นี่กูก็เลยยาจะพยายามจัดโน้ตที่ไม่ยาก สบายเล่นเอาพลังดีครับไม่ยากจนเกินไปสำหรับวันนี้ก็เป็นเพลงนะครับที่จะมาแนะนำยิตเตินเบาจักนะครับก็เน้นระบบนิ้วระหว่างเสียงกลางกับเสียงสูงเชื่อมต่อกันเดี๋ยวดูระบบนิ้วนะครับ ip 4นี่ระบบนิ้วนิ้วมือน่าจะคล่องหละแต่เพียงว่าบางทีบางคนอาจจะใช้นิ้วสับสวน บางทีถ้าเกิดเราใช้นิ้วที่อะไรก็เรียกว่าลงตัวมันพูดอยางนี้ระบบนิว้วถูกระบบอ่ะนะครับมอนไล่สเกลโดโรเรม,มิมันก็จะลงตัวนิ้วก็จะไม่สับสนเล่นก็จะสบายสมูทเขาเรียกสมูทกล้องอ่ะเดี๋ยวไปรู้จักกันพร้อมอย่างเดี๋ยวไปลองโน้ตสักสองเที่ยว เราไอพีก็ 4, น่าจะเข้าใจแล้วแล้วก็เดี๋ยวไปดูรูปนิ้วอ่ะพร้อมอย่างเอาอย่างเต็มตัวนะเอาว่า two t h r มีซอนซอนฟาลานา่นที่ท ईषन् सम् ฟาลาลาทีทีลาทีโดโดโด,โดไม่ต้องเร็วมากเอาสบายๆประมาณนี้คงไม่เร็วเกินไปนะครับบางคนนี้หลายคนเองนะเล่นเร็วบางทีเลอะเร็วเกินจังหวะเสียเอานี่เอาชัดๆนิ้วสวยๆป่าชัดๆ รอรถถูกต้องจบแล้วก็รีบส่งมาเลยเป็นคะแนนเ่าชัดถูกต้องแต่ไปเลยครับไม่ต้องเสียเสียเรียดมากอีกรอบโอเคนะครับพอาจ,าจับจังหวะได้แล้วไม่ยากพียงนี้ลีเดอเบาชัดโอเคเตรียมว่า4 Zon zon, fa la la, ti ti. La, la son ti ti la son do do mi do son fa la la ti ti la ti do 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 ok mày đa dù ถ้าเลยจับจังหวะได้ก็จบไม่มีปัญหาอ่ะเดี๋ยวมาดูเาเรียกอะไรนิ้วทางเดินนิ้วเลยแล้วก็รองไปด้วยต้อง,องไรดีไหมโอเคอ่ชาชา้ชาๆเอาแบบเอาช้าๆช้าๆดูนิ้วดีๆโด,ดเรมีฟาซอน อ่า <ort>. ah, มันจะมีแอคชั่นเดี๋ยวจะจะเลื่อน <sorting well. S 2> ไปตรงฝ่าเพื่อที่นิ้วจะได้อ่าเชื okay. okay. ่อมต่อได้เชื่อมต่อกับเสียงสูงอ่าดูดเดี๋ยวกูลองรเอาแบบช้าแบบทีละโน้ตเลยอ่าดูนะปกติเราวางมืออย่างนี้อ่าโดยั่วไปบางคนก็จังยึดอยู่ตรงเนี้ยไม่ได้มั้อยกนิ้วไปด้านมูก็เรียกระบวนท่า นิ้วอ่ะลองดูช้าๆฝึกค่อยๆฝึกแล้วนิ้วมันจะเคลื่อนนิ้วไปได้เปรียวเอาแบบช้าทีละโนดหนึ่งสองสามสี่มีซอนซอนไอฟาลา thi thi la thi gần yếu do re mi cả bây mi son son a à, yo fa la la bằng người à thi à. thi la ti do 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 Dấu bài Mi do bài điệu Son do La La do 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 Ti Son do do ม่าย่ายมามีโดควดยวนิ้วซอนเดี๋ยวมองไม่เห็นฟาลาลาทีทีทลาทีโดโดโด,โดอ่าง่ายไม่ยากน,นะอีกรอบอีกรอบแล้วเดี๋ยวไปดูครูสาธิตเป่าแล้วก็ฝึกตามไปเลย ดูอีกทีหนึ่งจะได้เข้าใจระบบนิ้วมีหนึ่งสองสามสี่มีซอนซอนพ้ออ่านมนี่ฟาลาลาเห็นนะครับเอาไว้ทีทีลาทีมาโดเลมี khi đơ mi son son nhung như vậy và la la thi thi la thi do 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 ai này mi do quay son và la la các son thi thi la son do do cảm thấy thế มีโดควยนิ <c oughs> ้วซอนฟาลาลาทีทีลาทีแล้วก็มาโดโดโดอ่าทันนะนี่เอาทีละโน้ตเลยอย่างแต่ก็ยังมีจังหวัดิดนี่ไม่ให้เข้าใจระบบแล้วก็เดี๋ยวไปดูจังหวัดเดี๋ยวกูสาธิตเราลองฝึกตามไม่ยากลองฝึกดูครับ ลองใช้นิ้วตามนี้โอเคไหมอ่าบางคอนอ,จอาจจะไม่ยงงงไม่ยากนิ้วเธออยู่ IP4 แล้วนิ้วระดับนี้แล้วนิ้วน่าจะคล้องแล้วใช่ไหมเดี๋ยวกูขยับนิดนึงท,ทีอทีโอเคอ่ะเดี๋ยวไปดูกูเล่นสาจิตแล้วก็เหมือนเดิม ลองโนแล้วก็ดูนิ้วดีๆให้เข้าใจให้ใหกระ,หระจาง <c oughs> โอเคนะครับให้เข้าใจจำแจ้งแล้วก็จะเล่นไม่ต้องเร็วช้าๆให้นิ้วมันถูกเดี๋ยวใครนิ้วมือถูกอย่างที่ครูเล่นเนี่ยตามระบบนิ้วเี่แจ้งไปเลยเอาช้าไม่เป็นไรอะเน้นที่ระบบนิ้วไปเดี๋ยวไปดูพร้อมกันพร้อมยามหนึ่งสอง สามไปครับ สวัสดีครับพบกันนะครับในเพลง Little b o u s e วันนี้เดี๋ยวเรามาฝึกการย้ายนิ้วจากเสียงกลางไปเสียงสูงเชื่อมต่อระหว่างเสียงกลางกับเสียงสูงนะครับไม่ยากครับเพลงนี้เดี๋ยวจะร้องโน้ตให้ฟังช้าๆแล้วดูนิ้วมือกันดีๆนะครับผสมประสานกันไปดีๆนะครับดูทางนิ้วนะครับว่าใช้นิ้วไหนมากเดี๋ยวจะร้องให้ฟังช้าๆ พร้อมหรือยังครับเอาเตรียมตัวนะครับหนึ่งสองสามสี่มีซนโซนฟาลาลาทีทีลาทีโดเมวีมี่อนซอนฟาลา ti ti la tí, do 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 mi do son fa la la son ti ti la son do do mi do son fa la la ti ti la ti do ลองฝึกกันดูนะครับหวังว่าคงจะเล่นกันได้แล้วเดี๋ยวพบกับบทเพลงต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับครับก็ไปชมแล้วก็ไปฝึกตามกันแล้วนะครับคงเข้าใจกันแล้วนะครับก็คงไม่ยากเกินไปก็ดูนิ้วมือดีๆนะครับช้าๆไม่ต้องเร็วนะ คือเน้นที่ระบบนิ้วมือครับขอให้นิ้วมือถูกชาๆกูให้เลยเต็มที่เข้าใจครับว่าช่วงนี้บางทีเพลงนี้คือในภาคเรียนที่สองเนี่ยกูจ,จะพยายามนำโน้ตเพลงประมาณนี้ไม่ซับซ้อนไม่ยากจนเกินไปเพื่อสะดวกเข้าใจนักเรียนเพื่อสะดวกให้นักเรียนได้เล่นได้ง่ายขึ้นครับ เขาที่แล้วรู้สึกภาคเรนที่หนึ่งเดยช่วงท้ายๆรู้สึกเพลงจะยากไปหน่อยนะครับครูว่าเพราะว่ามีหลายคนคูด <give S 1> ูเลยไม่ไหวพอเล่นได้พอเล่นได้แต่ตอนนี้เนื่องจากว่าบางทีเราฝึกการฝึกซ้อมเนี่ยน้อยนะครับในภาคเรนที่สองนี้คกูก็เลยพยายามเดี๋ยวจัดโน้ตเพลงให้ที่เหมาะสม หมาะสมกับช่วงเวลาแล้วกันต้องพูดิงก็หวังว่านะักเรียนถ้าเข้าใจแล้วสามารถเล่นได้สำหรับเพลงนี้ little b o l l d r p นี่ครูว่าน่าจะไม่ยากเกินไปนะสำหรับ IP4 นะครับก็คิดว่าคงจะเล่นกันได้ทุกคนรีบส่งมาเลยเล่นได้นะครับอย่ารอช้าเดี๋ยวงานมันเยอะยิ่งเธอยิ่งเดี๋ยวเพลงมันมาเรื่อยเรืยยังไม่ทัน เหมือนภาคเรียนที่หนึ่งบางบางคนที่โฮโเป้เลยปุ๊บกบปุ๊บมาอะไรวันต่อว,วันนะครับหัวให้เต็มยกนิ้วเลยนะครับแล้วก็หวังมากภาคเรียนที่สอ,นองนี้มีความสุขกับการเรียนดนตรีเมโลเดียน,นะครับควก็สุข 嗯。